สวัสดีครับ วันนี้โกวัฒน์แขนเดียวก็อร่อย มาอีกแล้วครับท่าน วันนี้นะครับ เรามีหอยแมลงภู่จากทะเลมาแต่ไกลเลยนะครับ วันนี้เราจะทำอะไร เราจะทำหอยแมลงภู่ผัดฉ่านะครับ ก่อนอื่นเราเอาสามเกลอมารวมกันพริก กระเทียม แล้วก็กระชายนะครับ นี่คือเม็ดพริกไทย พริกสองสี สวยสดงดงามเราแต่งเอานะครับ ใบโหระพา นะครับ ใบมะกรูด นะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ก่อนอื่นเราเอาใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อความสะอาดของเรานะครับ เราใส่ลงไปลวกนะครับ ลวกให้สะอาดนะครับ เอาหอยแมลงภู่นะครับ แล้วก็ขึ้นน้ำหอยแมลงภู่ผัดฉ่านะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ หอยนะครับ พอสุกแล้ว เราให้มันพอสุกนะครับ นี่ หอยสะอาดสะอาด หอยอร่อยอร่อย เฮ้ย กินหอยทั้งนั้น กลิ่นหอยทั้งนั้น หอยใหญ่ๆ หอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ เราปิดแก๊ส นี่นะครับ เราจะมาทำ ผัดฉ่ากันนะครับ เอาน้ำมันใส่ลงไป กุกกิ๊กกุกกิ๊กกุกกิ๊ก แป๊บ มันเหลือนิดนึง ก็ใส่ให้หมดเลยนะครับ แล้ว เอา สามเกลอใส่ลงไปสามเกลอมีกระเทียมพริกแดงแล้วก็กระชายนะครับ เพื่อ นี่นะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ครับ ใส่ หอยนะครับ ใส่หอยไปแล้วก็ผัด นะครับ ใส่พริกชี้ฟ้า ใส่ ใบมะกรูด ใส่ เม็ดพริกไทย แล้วก็ ใบโหระพา นะครับ แล้วก็ปรุงรส ครับ นะครับ ใส่ หอมฉุยเลยนะครับกลิ่นหอม แล้วก็ ใส่ มึบ นะครับ ต้นหอมนะครับ เราก็คนนะครับ คน คนคนคน คนนะครับ นะครับเห็นแล้วยังครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ปิดแก๊สนะครับ ว้าว หอมมากนะครับ นี่นะครับ ผัดฉ่า หอยแมลงภู่ ของดีของอร่อย ก่อนอื่น เดี๋ยวสักครู่เราจะชิมกันนะครับ เต็มเต็มเต็ม นะครับ อร่อยจริงๆ นี่นะครับ ตักขึ้นมา พริกเล็กน้อยใบ ชะพลู นะครับ อร่อยมากนะครับ อย่าลืม ถ้าอร่อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จากโกวัฒน์แขนเดียว ก็อร่อยได้ สวัสดีครับ